ต้มจืด แฟวมัก รู้จักแฟวมักไหม
อืม
ไม่รู้ นี่ก็หกหมอ ห่อหมก
อืม
ปลาทอด เรียกเขากินข้าวมั่งสินะยาย
อืม
เรียกเขากินข้าวมั่งนะคนดูกันเยอะแยะเลยนะ
มากินข้าวด้วยกันเถอะ
แกงอะไรแล้วยาย
ต้มจืด ห่อหมก
เนื้อปลาช่อนนี่ นิ่มๆเห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นเนื้อปลาช่อนไหม ให้เจ๊ชะไม้กิน ห่อหมกนี่อภินันทนาการจาก คุณนายทองดำ เขาทำ
เผ็ด
เผ็ดเหรอ อ๋อ ยายบอกเผ็ด <laughs> ยีดามยีดามนี่ยายเขาบอกห่อหมกแกเผ็ดดิ
เผ็ดสิ
สดน้ำต้มจืดไปซี่โครงหมูก็ยุยน่ะชิ้นฟักชิ้นฟักก็กินเข้าไป จะได้ใจเย็นๆ ชิ้นฟักนี่ยายเขาปอกเขาหั่นเองนะทุกคนมันเป็นแฟวมักฟักแมวยายเขาบอกมึงจะเอาฝรั่งมาทำไมนะบอกกันเนี่ย เขาหาว่าลูกฝรั่ง เนี่ยฝรั่งที่ยายปอกก็
อืม
มันคือฟัก
อืม
รู้ยังอ่ะ
อืม
นี่ใบยอฉันกินนะ
อืมกินเถอะ
ฉันจะกินเนี่ยเดี๋ยวฉันจะกินใบยอ
เผ็ด
เผ็ดจริงๆเผ็ด สีสุดำทำเผ็ดมาก เขาชอบกินเผ็ดกันเนาะ เขาโขกพริกแจ่วใส่ด้วยแจ่วสดอะ สดน้ำเข้า ชิ้นปลานะกินเข้าไปสิ
อืม
ชิ้นปลานะกินเข้าไปมั่งไหม
อืม
ปลาช่อนน่ะมันวิตามิน กินปลาดีค่ะคุณยาย ทุกคน เก๋ว่าดีไหมกินปลาเนี่ย
อืมดี
กินปลาก็กินหมูเก๋ว่าไหนดีกว่ากันเนี่ยพวกแก คนดูเนี่ยฉันถามคนดู ยายลองถามสิ
อืม
บอกพวกแกว่าอะไรดีกว่ากันบอกงั้น แค่นี้แนะกับข้าวจะให้ฉันทำอะไรนักหนาแล้วนี่ขนมเปี๊ยะคุณจันเพนที่เขามาเยี่ยมยายวันนั้นไงโหขนมเปี๊ยะเขาอร่อยมาก
อ๋อ
อะไรนะตั้งสะแจจะอะไรไม่รู้อะ ชื่อเป็นภาษาจีนนี่นะลืมไปแล้ว
กระเป๋าก็ดี
กระเป๋าก็ดีเหรอกระเป๋านั้นของพี่สาวมอนอ ขนมเปี๊ยะนี่ของคุณจันเพนนะคะ ต้องขอบคุณ FC ทั้งทุกคนเลยนะจ๊ะ ที่เป็นกำลังใจให้ยายส่งขนมมาให้กินมั่งอะไรกันมั่งเนาะ มาเยี่ยมมาเยียนกัน ก็มีขนมนมเนยมาให้ยายกินกันอยู่เรื่อยๆเลย
ใครที่ซื้อผ้าส่งมา
ก็ถามเขาสิใครเนี่ยถามเขา บอกแกเป็นใครเล่าบอกงั้น ถามที่ยาย
ที่ส่งผ้ามานะ
กันนั่นสิถามที่เขาดูอยู่เนี่ยบอกแกเป็นใครเล่าถามดิ
แกเป็นใครเล่า
แกมาส่งผ้าให้ฉันเนี่ยบอกงั้น <laughs> ที่ส่งเสื้อผ้ามาให้นะน้องเอเขาชื่อน้องเอ
ขอบใจ
ชุดสวยๆจากน้องเอส่วนเสื้อตัวนี้เนี่ยเสื้อตัวที่ใส่อยู่เนี่ยตัวโปรดยายนี่ของพี่นุช พี่นุชจากระยอง
ตัดดีเนี่ย ตัดเสื้อผ้าสวยเยอะ
เขาซื้อ
เหรอ
ตักเข้าไป นี่อ้าว หมูกินมั้งยัง หมูเนี่ยมันเละ
ยังไม่ต้องเอามา
ฮะกินสักชิ้นนะมันจะได้ครบหมูปลาไข่
เล็ก
เพราะว่าอะไรเว้ย หมูเนี่ย ที่โครงหมูเนี่ยแช่ช่องฟิตไว้หลายวันแล้วเวลามาต้มมันจะยุ่ยดี ยุ่ยไม่ต้องกลัวเหนียวอะ
ก็เพื่อใจซื้อเสื้อมาใส่นะ
เหลืองมันดิ มันใช่เหลืองฉันน่ะ
เสื้อแขนยาว
ก็เหลืองมันน่ะ มันใช่เรื่องของฉันน่ะ แกก็ให้มันซื้อให้สักตัวใช่ไหมมันขอบใจซื้อ เห็นอีกอบใส่กางเกงก็อีกอบมันแกจะเอากางเกงแบบกอบซื้อมาให้ก็ไม่เห็นใส่ ฉันไม่เห็นแกใส่กางเกงอะ ใส่ให้ก็ไม่เอาแต่เวลาเห็นเขาใส่นี่จะเอายีดอกไม้แก ก็เหมือนเด็กเหมือนกันนะแกเนี่ยเห็นอะไรก็จะเอาเนี่ย เจ้าของเล่นอยู่งั้นเองอะ ฉันไม่อยู่บ้านจะช่วยได้รื้อของเล่นนะรู้เปล่า หมูลองที่มันนิ่ม ลองกินสักหน่อย
ไม่ทำ ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่ ลองกินมันนิ่มมันนิ่ม ซี่โครงหมูซี่ขู่โมงเนี่ย ฉันก็ชักหิวแล้วเนี่ยวันเนี้ย
ยังไม่ได้กิน
ยังนะสิ
เอาก็ไม่กินแล้ว
ยังไม่เสร็จสับอะไรเลยอะแกยังกินไม่อิ่มเลยอะ นู่นนี่นั่นเนี่ย ต้องรอให้คุณยายดอกไม้กินอิ่มก่อนเซ จะไปกินก่อนได้ไงเล่า ใช่ไหมล่ะ ถูกต้องไหม
ลูกเหมือนฝรั่ง <laughs> เนี่ยลูกเหมือนฝรั่ง
ฮะ ลูกเหมือนฝรั่ง เขาเลือกแฟลมัก เนื้อปลานะกินให้หมดนะยาย ทิ้งก็เสียดายเอาข้าวไหมแล้ว
ไม่เอาแล้ว
นี่เนื้อปลาเล่นๆไป ทุเรียนไม่มีคนเนี้ยเดี๋ยวกินขนมเปี๊ยะนี่ อร่อย เหลือกินข้าวหมดแล้วเหลือก็กลับ <laughs> เหลือก็ปลาเหลือก็หมูกินเข้าไปค่อยๆกินยายกินช้าๆค่ะคุณยายขา ค่อยๆกินไปไม่ต้องรีบค่ะ
กินไม่หมดแล้วนะ
กินข้าวกินปลาแล้วเดี๋ยวก็จะได้ กินยานอนพักผ่อนมั่งวันเนี้ยหยุดร้องเพลงสัก ครึ่งวันหนึ่ง รู้เปล่า กินข้าวอิ่มแล้วก็กินยานอนพักผ่อนมั่งเพลงหยุดร้องมั่ง น่ะปลาชิ้นนั้นน่ะชิ้นใหญ่น่ะ นั้นหมู
หมูมันแข็ง
เนี่ยปลาเนี่ยปลาเนี่ย
แข็ง
แข็งก็ไม่ต้องไปกิน เนื้อหมูอย่างว่านะยายไม่ต้องกินหมูสามชั้น
เนื้อมันแข็งเคี้ยวไม่ขาดแล้วเจ็บเหงือกด้วย
เหรอ มันเป็นอย่างนั้นเหรอ
ก็ฟันมันไม่มี
เอาไปไหนหมดแล้วฟันน่ะ
เมื่อไหร่หมด
ทิ้งหมด ก็มา ขนมเนี่ย นี่ฉันขอไปกินได้ไหมเนี่ย
ถ้ามึงเอาไปนี่นะ
ได้ไหมอนุญาตไหม
นี่ก็กินเหมือนฟักเราเนี่ย
เหมือนไหม
แต่ลูกไม่เหมือนฝรั่ง
ไม่รู้อะ
แม่กินเหมือนฟักเรา
เหมือนไหมฉันว่าอร่อยกว่าฟักเราอีก ฉันขอนะ
โอ้นิ่มเหมือนกัน
ยายนี่ฉันขอนะ
มึงก็กินไปสิ
อร่อยไหมขนมอะ ไส้ฟักถั่วไข่เค็ม อร่อยนิ่มนวลนี่ขนาดใส่ตู้เย็นแล้วมันก็จะออกแข็งๆตัวมันหน่อย
อร่อยเนี่ย
ตอนที่ไม่ใส่ตู้เย็นด้วยอร่อยอร่อยนิ่มๆเราก็กลัวจะเสียเนอะเราก็ต้องใส่ตู้เย็นนะแกะกินแล้วอะ
ไม่เสีย
ขอบคุณคุณจันเพนนะคะสำหรับขนมอร่อยอร่อยค่ะ